ไอ้คำนี้ มันจะเป็น secret words โดยที่เราใช้คำอื่นเนี่ยแหละ เป็นการเดา แล้วเราก็จะได้ตัวเลขมาว่าคำนี้มันใกล้เคียงกับคำนั้นแค่ไหนถูกไหม เออ เราสามารถเดากี่ครั้งก็ได้ แต่ว่าเราจะไม่ใช้หิน เราจะเริ่มกันที่ Monster Hunter อ้าว อุ้ย ภาษาไทยก็พิมพ์ได้เหรอ Monster เพราะเราเพิ่งม่อนฮันกันมา ฮ่า <laughs> เอ๊ะ เราลอง test ดูก่อน Animal โอเค มันแบบมัน fiction มัน fiction หน่อยเนาะ Hunter <laughs> ถ้าเกิดว่า มาทาง monster เหรอ แต่ว่า slime แต่ monster ghost อะ มาทาง monster ORG คืออะไรอะ แล้วถ้า human อะ โอ้ มันเป็นเผ่าพันธุ์อย่างนี้เหรอ อ๋อ คำพิมพ์อย่างนี้เลยเหรอ <gasps> โอเค คุณมาถูกทางว่ะ แนวนี้ ถ้างั้นก็ นั่นแหละมีเผ่าพันธุ์อะไรบ้าง เอลฟ์เหรอ <gasps> What? โอเค เอลฟ์ เออ แป๊บนึง แต่ผมรู้แค่นี้แล้วอะ <laughs> ผมไม่รู้แล้วอะ เอ้ย นี่ไงไอ้ Delicious in Dungeon มันมีอะไรอีก High Elf Dark Elf มันน่าจะต้องคำเดียวอะดิ เออ ต้องคำเดียวคำเดียว Dwarf 3 นาทีอ่ะคุณ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อ เราเรียกว่าฟลุกไงฟลุก แต่ม่อนฮันช่วยเราได้เยอะมาก ได้คำว่าอะไร dwarf ครับ คนแคระ อันนี้ผมคิดว่า น่าจะต้อง Monster <laughs> เนี่ยมันต้องเริ่มแบบนี้ <laughs> มาปัดมา13อะไรเมื่อกี้ บ้าไปแล้ว โรงเรียนโรงเรียน ไททัน พอดีเพลง หนังสืออ่ะ โหโคตรไกลเลย ยังไง monster ก็ยังใกล้สุดนะเนี่ย animal อ่ะ โอ้ โอ้ เชิงเทียน <laughs> คุณ คำว่าเชิงเทียนอะ กำลังจะพยายามคิดเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่า <laughs> พี่เสกลอยมาจนกูคิดไม่ออก <laughs> แล้วถ้าเป็นเพชร สัตว์เหรอ แล้วถ้า specific ไปเลยล่ะ cat อืม ห่างไกลจากหนังสือ อุ้ยแรงมาก monkey แรงมาก อ่ะลองลอง อืม สัตว์ ต้นไม้ อ่ะ มันแปลว่ามันไกลมากนะเนี่ย ถ้าเป็นแบบป่าไปเลยอะ มังกร ดิน ม มังกรดิน ดิน <laughs> หมื่น16,000 ทำไมถึงเป็นเห็ดไปได้วะ เห็ด มัชรูมเขียนอย่างนี้ปะ ไกลออกเรื่อยๆ <laughs> มันไม่ใกล้แล้วอ่ะตอนเนี้ยอ่ะอ่ะดอกไม้ดอกไม้ สัตว์ที่อยู่บนต้นไม้อะแต่ว่ามัน80นะมัน80คือไกลนะจริงๆแล้วมัน category ผมว่ายังไม่ใช่พวกสัตว์ แล้วก็ไม่ใช่พวกต้นไม้ด้วย แต่ว่า หรือว่ามันคือแบบลมอะไรเงี้ย อืม มันต้องมาเป็นอะไรที่ใกล้เคียง แต่ไกลออกไปหน่อย อะมีบา <laughs> สัตว์เซลล์เดียวเนี่ยเซลล์ sunlight เฮ้ย โลกไปแล้ว โอ้ยอันนั้นมันโลกแบบอีกโลกโลกเนี้ย มันไกล มันไกลว่ะคุณ มอส ต้นไม้ เซลล์ stars ใช่ลืมไปแล้วอ้าว birds fly sky photosynthesis อากาศ food รากเหรอ ผลไม้ นก <laughs> นก เอ่ม ฉีกไหมฉีก อินเทอร์เน็ต ฉีกไปเนาะ หรือเราเดาสัตว์ทั้งหมดที่เรานึกขึ้นได้ ถ้าออกซิเจนอะแอร์มันก็ต้องใกล้ไง เราทุกเดาทุกสัตว์ทุกต้นไม้ที่เราจะนึกออกแล้วมันจะเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆไหมวะ แต่ก็คงไม่เนาะ ใบไม้อะใบไม้ เลย ต้นไม้กับสัตว์หาเชื่อมกัน ต้นไม้กับสัตว์ เคอร์บี้ คุณเข้าใจสิ่งที่ผมคิดปะ สงสัยไม่มีใครเข้าใจ House รังเหรอ รังคือ nest ใช่ปะ Green Dark Space โพรง โพรง Hole เหรอ ป่าไม่ใกล้ใช่ forest ไม่ใกล้ น้ำก็ไม่ใกล้ด้วยนะ เป็นต้นไม้ เป็นสัตว์ คาใจลองกระรอกให้หน่อย กระรอก squirrel ใช่ปะ เขียนยังไง <gasps> เฮ้ย แล้วมันคาใจคุณด้วยนะ คุณก็เก่งเกินว่ะ ไอ มันกินอะไรนะที่มัน peanut หรอ ใช่ peanut ปะ squirrel ผึ้งไหมผึ้ง ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ กระรอก คริสต์มาสเหรอ เฮ้ย ฉีกแต่ possible เฮ้ย ซานต้า What เรนเดียร์เรนเดียร์เขียนยังไงเป็นคำที่เขียนไม่เป็น นี่ปะ วันนี้เรา มันโนวันว่ะคุณ เราทุกคน เรนเดียร์นะคำเมื่อกี้เผื่อคุณดูไม่ทัน เพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก อีกคำว่าล่ะ ไปอีกคำว่าล่ะ